วันนี้ก็พี่ฟ้าดีใจที่ได้เจอพวกเรา
ครับ
นะแล้วก็อยากขอบคุณนะคะอยากขอบคุณโรเจอร์อยากขอบคุณน้องแบงค์อยากขอบคุณคุณอภิสิทธิ์นะคะแล้วก็พี่อยาก
ครับผม ขอบคุณเช่นกันครับ
ให้พลังของการขอบคุณเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะในซีซั่นนี้ ทุกๆวันเนี่ยมันสามารถที่จะเริ่มต้นได้ พวกเราผ่านโควิดมาเกือบ2ปีแล้วในประเทศไทย จากที่เคยทำงานอยู่กลางทุ่งอยู่กลางป่านะคะแล้วก็พี่ฟ้าก็ ทำอสังหาก็เป็นแนวบุกเบิกที่หลายๆคนเห็นภาพมาโดยตลอด วันนี้ได้มีโอกาสมาแต่งตัวสวยได้มานั่งอยู่ใน บ้านที่ดีเยี่ยมนะคะที่เราปรับเปลี่ยนมาเป็นสตูดิโอ นะมันให้ความรู้สึกที่แตกต่าง พี่ไม่ค่อยคุ้นชินกับสิ่งนี้มาช่วงหนึ่งใหญ่ๆแล้ว นะคะแต่ว่า เรียกว่าการปรับตัวนั่นเองนะคะคนเราจะต้องมีการปรับตัวและคนเราจะต้อง เรียนรู้ใหม่ๆอยู่ทุกๆวัน จะเรียกว่าทุกๆชั่วโมงก็ได้ในตอนนี้เพราะว่าสถานการณ์ของโควิด -19 ทุกๆจังหวัดจะมีการจัด ลำดับความรุนแรงที่แตกต่างกัน นั่นคือเหตุผลที่พี่พาครอบครัว และสมาชิกในครอบครัวนะคะ มาพักในที่ปลอดภัยที่เซฟเฮาส์อีกที่หนึ่งนะคะเพื่อให้ทุกคนได้ปลอดภัยจากโควิด วันนี้ก็เป็นวันที่ เราไม่ได้พบกันประมาณ1สัปดาห์แต่เราได้มาจูนกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ เป็นพระพรแล้วก็เป็นความโชคดีที่พวกเราได้มารวมตัวกันได้ในเวลาแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว ในเดือนธันวาคมของปี 2564 เดือนส่งท้ายของปี พี่ขอเรียกว่าเป็นปีที่ยิ่งใหญ่นะคะเป็นปีที่ มนุษยชาติหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย ต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วก็ใช้ความพยายามที่จะ survive คือทำให้ชีวิตรอดนะคะประเทศไทยของเราก็ เป็นหนึ่งใน fighter นะคะคือนักสู้เลย ที่ พี่น้องหลายๆภูมิภาคในประเทศไทยเนี่ย จะต้อง ใช้ความอดทนอดกลั้นสูงมากนะคะ เรียกว่าขันติบารมีกันเลยทีเดียว เพื่อให้ผ่านมาจนถึงเดือนธันวาคมของปี 2564 นี้นะคะ ตัวพี่ฟ้าเองอยากจะ นำประสบการณ์นำความรู้แล้วก็นำแนวคิดแรงบันดาลใจ นะคะพี่ใช้คำทางบวกเพื่อให้สถานการณ์ในตอน นี้นะคะ ผ่านไป นะคะถ้าใครกำลังชม เทปบันทึกนี้อยู่นะคะแล้วอยากจะมีกำลังใจ พี่ฟ้าแนะนำให้ชมต่อไปนะคะเพราะว่า หน่วยงานนะคะที่พี่รังสรรค์ขึ้นมา อีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ จะเป็นหน่วยงานที่ให้กำลังใจโดยตรงเลย กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยเรานะคะ หน่วยงานนี้พี่ฟ้าตั้งชื่อว่า ฟ้า Training Center นะคะฟ้า Training Center แปลตรงตัวเลยค่ะ เป็นศูนย์รวมนะคะของการรวบรวมประสบการณ์และเป็นศูนย์รวมของการ ถ่ายทอด หรือจะใช้คำว่าแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตก็ว่าได้นะคะพี่ไม่อยากใช้คำวิชาการที่ว่าการฝึกอบรมการสัมมนาการเวิร์กช็อปหรือการ พูดให้ความรู้ใดๆอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าใจทราบดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของฟ้ากุ๊กของเราเราอยากจะให้ความเป็นตัวตนความเป็นธรรมชาตินะคะของตัวเรา ถูกถ่ายทอดออกมาเข้าไปสู่พี่น้องนะคะถ้าทุกคนฟังแล้วมีกำลังใจ ถือว่าพี่สอบผ่าน ถ้าทุกคนฟังแล้วสามารถนำแนวคิดไปต่อยอดได้ถือว่าพี่โชคดีมากๆและถ้าใครฟังแล้วไม่ว่าจะเป็นหัวข้ออะไรที่เราออกมาแบ่งปันกัน และทุกคนสามารถ จะนำไปทำให้ครอบครัวสังคมองค์กร นะคะที่เราอยู่ร่วมกันมันเกิดสันติภาพขึ้นอันนั้นถือว่าพี่โชคดีที่สุด ยังไงฝากติดตามฟ้า Channel Intermedia เพราะเป็นช่องสื่อที่ทำให้ฟ้า Training Center เกิดจากนามธรรมความคิดของคน 2-3 คนถูกถ่ายทอดบันทึกเทปออกมาพี่ขอบคุณนะคะขอบคุณทีมงานฟ้า Channel Intermedia มากๆนะคะที่ทำให้ โปรเจกต์ใหม่ของเราในวันนี้นะคะ คือฟ้า Training Center ได้ถูกบันทึกเทปเป็นครั้งแรกและพวกเราก็จะนำประสบการณ์ความรู้สึกดีๆหรือหลายๆอย่างนะคะที่พี่ฟ้า และสมาชิกในองค์กรและสังคมที่พี่ไปเกี่ยวข้องมานะคะถูกถ่ายทอดเป็นวาระวาระไปขอบคุณมากที่ติดตามฟ้า Training Center ค่ะ
รวมทั้งหมด8 นาทีครับ